หลังจากไม่ได้สั่ง pizza มาสักระยะหนึ่งครับเราก็ได้สั่ง pizza มาวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ pizza ที่เราสั่งมาฮะก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขาหรอกเพียงแต่อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ารู้สึกว่ากล่อง pizza รุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ครับก็คือเจ้ากล่อง pizza ที่ทำจากกล่องกระดาษแข็งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่านะมันน่าจะสามารถเอาไปทำเป็นกล่องใส่ไก่ได้ครับผมหรือว่าใส่พวกกล่องเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆก็ได้เพราะว่ามันลักษณะมันนะคุณผู้ชมดูนะมันมีรูแบบนี้ฮะทั้งสองข้างเลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาไว้ใส่ไก่ชนได้นะวันนั้นใครใส่ก็ pizza เดี๋ยวนี้นะครับผมเขาไม่ได้แยกมันเป็นกล่องเล็กๆแล้วเขาให้มันเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยผมก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนี่แหละครับทีนี้เรามาดูข้างในกันดีกว่านี่ฮะ pizza คอนโดครับคุณผู้ชมครับผมนี่เป็นคอนโดจริงๆเลยนะเอาชั้นที่1นะจ๊ะคอนโดออกมาจ้ะอุ้ยเดี๋ยวออกมาทีละชั้นออกมาทีละชั้นอ่ะชั้นไหนก่อนดีล่ะเอาชั้นล่างนี่ล่ะทำไมมันไม่ออกล่ะโอ้ย โอ้ยมาแล้วจ้านี่คือ pizza คอนโดชั้นที่1ครับผมหน้าอะไรก็ไม่รู้มาพร้อมไก่และนี่คือ pizza ชิ้นที่2เอาจะร่วงจะร่วงจะร่วงโอ้ยทำดึงก็ไม่เป็นกับเขาเนาะและนี่คือ pizza ชิ้นที่3ครับสรุปว่าตอนนี้ฮะไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับก็เลยทำคลิปเขามาส่ง pizza เนี่ยแหละฮะเพราะใครสั่ง pizza มากินตอนนี้นะมันมีโปรโมชั่นที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้ครับก็คือว่าใช้บัตร KTC นะคุณผู้ชมนะ 1,299 แต้มสามารถลดได้ถึง200 บาทครับผมหรือจะใช้ฮะน้อยกว่านั้นผมจำไม่ได้ละ599มั้งจะลดได้100 บาทนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือบัตร KTC ไว้แล้วต้องการสั่ง pizza ครับอย่าลืมเอาแต้มไปแลกฮะลดได้200 บาท100 บาทและ200 บาทครับเหมือนจะถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะฮะใครกำลังรอกิน pizza อยู่จัดเลยครับผม